ผมไม่ไม่มี skill เกมอยู่แล้วครับ ไม่มีอยู่แล้วเซียนด้วยการเติมอะแต่ไม่ไม่เล่นไม่ได้เก่งอะไรครับพลังเยอะครับด้วยพลังแห่ง มันจะมีเสียงแบบใกล้ตัวเลยคือเสียงแมว ที่คิดว่ามันเป็น synth ได้ ใช่ผมผมคิดว่าเป็นได้พอพอคิดออกอยู่ แต่คิดว่าจะเป็นเพลงที่เข้าใจไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งละ The Toys ครับผม อาหมวยหายก็มีโอกาสได้ไปทำบุญทำบุญที่วัดจีนๆหน่อย ก็ไปได้ยินเสียงระฆังนี่แหละผมว่านักดนตรีน่าจะเป็นกันนะแบบว่า เสียงระฆังของวัดจีนอ่ะ มันเท่
มันแค่
มัน unique มันเท่เออมันมัน reverb มันปรับมันเพราะจังเลยอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเอามาทำอะไรที่มันแบบในบน beat ฮิปฮอปอะไรเงี้ยน่าน่าจะแปลกดีอะไรเงี้ยเออก็เลยลองขอลองแบบหยิบมาลองทำดูครับ หา sample ครับ
มันคือแซมอะไรอ่ะ
มี เหมือนเป็นเหมือน sample sample ทั่วไปเลยแบบในในเน็ตในอะไรเงี้ยครับเป็น search เอาเลย Chinese bell อะไรเงี้ยแบบ
เบล
มันเป็น sample แบบว่ามาไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ก็เอามา เคลียร์ อี คิว ต่อให้มันแบบฟังออกชัดๆได้ครับ
อี คิว เสียงระฆังเนี่ยนะ
ใช่ใช่
คิว
ผมผมอยากได้แบบว่าให้มันอยู่ข้างๆกันผมก็จะเอาเอาออกข้างๆกันเหมือนเหมือน
อ๋อ
มันชื่อ plug-in ผมพูดชื่อได้มัน มันเป็นแบบ imager อะก็แยกให้มันแบบอยู่ข้างๆใช้ sample พวกฮิปฮอปอะไรเงี้ยเลยครับแต่
แปดแปดเนี่ยเหรอ
ใช่ เอโอเอแล้วก็จังหวะเป็นดิสโก้ <laughs> ผสมไปเยอะอยู่
อ๋อ
ครับผมเพลงเร็วครับ
แรปไหม
มีนิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อย อันนี้ผมว่ารู้เรื่องนะ อันนี้อันนี้แบบเข้าใจได้นะง่ายๆอยู่ครับ
อ่า เทียบกับขอฤดูฝนนะ
โอ้ยอันอันนี้ง่ายๆกว่าชิลกว่าคอร์ดก็เหมือนเดิมเลยก็ ผมผมชอบเก็บชุดคอร์ดไว้เอาเอามาใช้เครื่องอื่นใส่ไปเรื่อยๆมีมีคลาวิเนตมีอะไรพวกนี้แบบพวกฟังฟังชอบใช้อะไรเงี้ยก็ลองใส่ดู
ตาก็สับประตูยังดี
Guitar เล่นเป็น mute เป็น mute ลายเดียวครับ
โอ้
Bass อัดหนึ่งลายแล้วก็เป็น synth bass หนึ่งลาย
โอ้
รวมกันครับใช่ไฮบริดแต่ว่าฟังพอฟังรวมๆก็มัน ได้ได้ความสดน้อยอยู่ มันจะเป็นเครื่องเหมือนเดิม เดือนหนึ่ง ประมาณนั้นนานๆอยู่คือผมอยากอยากให้แบบอยากได้อยากได้มุก sound จีนๆอ่ะอยากได้แบบฟังแล้วมันมันนึกถึง culture จีนออกประเพณีจีนออกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไป ไปหา sound พวกกู่เจิ้งพวกอะไรฟังดู ว่าเขาแบบเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับก็เลยดึงลองดึงมา
มีมี sound พวกเครื่องดนตรีแบบนั้นด้วยเหรอ
มีครับมีครับพิณผีผาอะไรแบบเนี้ยแบบกูเจิ้งอะไรมีอยู่ครับไม่ได้เป็นเด็กครับง่ายง่ายๆเลยเส้นๆเลยเส้นๆแบบ ง่ายๆอยู่ใช่
เมโลดี้ร้องก็เป็นจีนไหม
ดัดดัดให้มันแบบว่าเข้าเข้าใจได้ด้วยอะ
ทำจีนขายโก้เงี้ยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
เนื้อหาก็ตามชื่อเพลงครับคืออาหมวยหาย
อามวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้ ห้ามใจไว้ไม่อยู่
เหมือนเราเรามีดอกไม้อ่ะคืนนี้ มันเป็นวันพิเศษแต่เราไม่มีดอกไม้ให้เธอเลยสักดอกเลยอั่งเปาแล้วก็คงใส่ซองให้ได้ไม่มากเท่าเขาอะไรเงี้ย แล้วเราชอบเธอได้ไหมแค่นั้นเองแล้วหลังจากประโยคนี้จบเธอก็หายไปเลย ครับ
แล้วเธอหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เพราะไม่ไม่ตามไม่
ไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามให้ทุกอย่างละให้ใจละ
พอเรามี แต่หายก็ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ละใช่ครับ
ความยาวกี่นาที เกินสามไหม
ถ้าเอาเป๊ะๆเลยคือ สองจุดห้าแปด
โอ้โห
แต่มันรวมโลโก้รวมอะไรก็เออได้เลขสามพอดีพอละ <laughs> ครับ ต้าเหนิง
อืมครับ
เป็นนางเอก ผมจำไม่ได้ที่ไหนวันวันนั้นผมจำไม่ได้เลยเราไปถ่ายที่ไหนยังไม่ผมจำได้ว่ามันเป็นจีนๆอันนี้คือเท่ดี
อ๋อ
ไม่ครับเป็นลาย sync เลยลาย sync ธรรมดาใช่ต้าเหนิงโซโล่เลย ก็ผมเขียน storyboard ครับ
อืม
เขียนเป็น frame ๆไปแล้วก็ให้ผู้กำกับ ไป modify ต่อผมปล่อยเลย <laughs> ให้ให้พี่เขาทำทีมเขาก็เก่ง มีความตั้งใจว่าอยากได้อัลบั้มในปีนี้เหมือนกันครับแต่ก็ต้องดูมันก็มีสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ ได้ plug-in มาอยากลอง plug-in กลองเลยครับอยากลองเฉย
เฮ้ยแต่คนชอบเยอะนะเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย
ๆผมลบไปแล้ว <laughs> ผมลบไปแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
อยากลองเฉยๆอยากอยาก
อ๋อ
ผมผมลงเพลงแล้วลบบ่อย <laughs> ที่แบบในช่องนั้นใช่ไหม
คนแบบโอ้ตื่นตาตื่นใจแล้วเลขเป็นเลขเลยนะอะไรเลขเลขเบอร์อะไรจำได้ไหม
อ๋อ ใช่ หกหกเจ็ดอ่ะใช่
อืมก็ทุกคนก็เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทอยกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ จะกลับมาเดือดแล้วแต่แต่ไม่ได้ทำยาวให้มันก็คือลองลอง plug-in เฉย
ใช่ครับลอง plug-in มีผมผมอยากคือยังยังไงสุดท้ายแล้วผม ผมก็ชอบเมทัลอยู่ดี อ่ะเราพูดตรงๆคือพอทำงานในค่ายเพลง
ๆอืมครับ
มันก็จะมีเรื่องแบบว่า ตรงกลาง <laughs> ก็
Guitar Hero
เจนครับน่าจะเจนอย่างเดียวได้
ไอบิวสกายเงี้ยเหรอตรงนั้นไหม
ใช่อย่างนั้นเลยครับชอบชอบชอบ
ฟังเพลงใหม่ก็ยัง
โอ้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ฟังแต่ยังชอบอยู่ครับ
โอเค Guitar กระจุยกระจายไหม
เหมือนพอโตขึ้นแล้วอยากอยากหลบไปเล่นแบบ rhythm ให้แข็งแรงดีกว่าคือพอเด็กๆเนี้ยเราเราชอบ อะไรที่มันแบบเร็วๆแบบ ตอนตอนนี้อยากอยากเล่นแบบ rhythm ให้แข็งแรงชัดๆดีกว่า เป้าหมายของผมน่าจะแค่ได้โจทย์ วางโจทย์ให้มันยากๆแล้วก็ไปถึงให้ได้แค่นั้นพอครับ เช่นสมมุติว่าได้ยินเสียงระฆังผมจะตั้งโจทย์เลยว่าผมอยากได้ ระฆัง กับ beat ฮิปฮอป จังหวะไม่รู้ แบบอะไรอะไรเงี้ยคือแค่คิดว่าเออโจทย์มันก็แบบมันดูอยู่ด้วยกันยากอะไรเงี้ยถ้าทำได้ก็เออเจ๋งดีนะอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีเสียงแบบใกล้ตัวเลยคือเสียงแมว ที่คิดว่ามันเป็น synth ได้ ใช่ผมผมคิดว่าเป็นได้ พอพอคิดออกอยู่แต่คิดว่าจะเป็นเพลงที่เข้าใจไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งละ คอร์ด แล้วก็ sound สองสองอย่างเองเหมือนได้คอร์ดมาผมผมจะแบบเฮ้ยคอร์ดนี้น่าสนใจวะดึงมาคอร์ดหนึ่งเก็บไว้แล้วก็ไปเรียงต่อสมมติเราอยากแปะตรงนู้นตรงนี้อะไรครับแล้วลองมาก็ sound แค่ tension ครับแค่สมมติว่าเราเราถูกโฉลกกับคอร์ดเนี้ยได้ยินแล้วมันแบบมันมันสะดุดจังเลยอะไรเงี้ยเราก็จะกลับไปฟังแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อัดใส่โทรศัพท์ก็ได้ครับอะไรก็ได้แล้วก็มาเรียงต่อเอง มาแบบ rehum มาอะไรต่อเองอะไรเงี้ยครับ คิดว่าเป็น sound อะไรง่ายๆเลยแบบอยู่รอบตัวเราอะคุ้นๆเราอย่างเงี้ยเสียงโทรศัพท์เสียงแก้วอะไรเงี้ยอันนี้ลองลองแบบคิดดูนะผมผมว่า เสียงแมวอะ แต่เอามาเรียงเป็น tension คอร์ดยากๆคือมันเจ๋งมากเลย
เฮ้ยเจ๋งนะ
ใช่ สูงมากสูงมากสูงมาก <coughs> เวลาผมเล่นเล่นเกมผมฟังเพลงแทบจะเป็นหลักเลย <laughs> แทบจะมากกว่าการเล่นเกมอ่ะใช่ครับผมให้แบบประมาณแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือถ้าเกมไหนแบบเพลงเพราะมากๆเนี่ยมันจะยิ่งดึงดูดไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันแต่แต่ผมรู้สึกตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออ เกมนี้มันน่าเล่นเพราะเพลงมันเพราะแค่นั้นเอง ผมไม่ไม่มี skill เกมอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่มีอยู่แล้วเซียนด้วยการเติมอะแต่ไม่ไม่เล่นไม่ได้เก่งอะไรครับพลังเยอะครับด้วยพลังแห่ง
แต่งั้นถ้าปีศาจมี skill เกมอะไรก็ตามสบายเลย
ตามสบายเลยเอาไปเลยปีศาจเลยมันน่าจะกระทบกับเพลงอะ เพราะว่าทางคอร์ดทางอะไรเงี้ย ผมว่าเกมมีอิทธิพลกับทางคอร์ดที่ผมใช้มาก กระทบอยู่
อืม
ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้น
งั้นดึงดนตรีไปแล้วกัน
ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ถ้าดึงดนตรีไปไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย อืมไม่เหลืออะไรเลย กูเจิ้ง
ทำไมอยากได้กูเจิ้ง
เอามาอัดเพลงอหมวย ผมไม่อยากใช้ plug-in เออผมขี้เกียจฝึกอะแบบขี้เกียจแบบว่าเราจะเราจะต้องฝึกเราต้องมีของตัวเอง
อ๋อ
ถ้าเช่ามาแล้วฝึกผมว่า
อืมอืมอืมไม่ไหว
ใช้ซ้ำไปดีกว่าผมว่าเสียงเพราะอะอัดเข้าไปแล้วแบบเอ้ยเสียงเพราะ
อืม
เป็นเครื่องดนตรีที่น่าสนใจ
อืมครับผม
ผมยังไงก็ฝากเพลงอมวยหายไว้ด้วยนะครับฟังได้แล้วที่สตรีมมิ่งทุกช่องทาง แล้วก็ YouTube Whattheduck ครับผม
ก็เธอเป็นอามวยตัวเเล็กน่ารักขนาด
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine
ไม่อยู่ ยังไงก็เป็นอามวย baby.